สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวยวันนี้จะพามาดูการสักปากชมพูที่ทำให้สีสวยติดดีหลังลอกทันทีแบบไม่ดำไม่คล้ำไม่เจ็บไม่บวม ว่าพัดมีตัวช่วยอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ ลูกค้าท่านนี้เคยเป็นมะเร็งมาก่อนเมื่อ 2 ปีที่แล้ว และเป็นคนที่กลัวเจ็บมากๆ และรู้สึกเจ็บง่ายกว่าคนทั่วไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าค่ะ แต่ด้วยความที่อยากสวยและเห็นเพื่อนสักแล้วสวยก็อยากจะทำบ้างจนตัดสินใจทำในทันทีค่ะ ปากนี้ไม่เน้นขอบไม่เน้นเข้มเน้นความเป็นธรรมชาติก็ลงสีประมาณว่าอยากได้แดงเชอรี่พัดก็ผสมสีให้นะคะ สักปากไป 4 วันปรากฏว่าสีติดดีสีสวยมาก ลูกค้าพอใจแฮปปี้ช่างก็มีความสุขค่ะ ตัวช่วยในการสักคิ้วตาปากของพัดก็ตามรูปภาพนั้นเลยนะคะ ถ้าสนใจชิ้นไหนก็ลองคลิกลิงก์เข้าไปสั่งซื้อได้ค่ะ พัดจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ แต่ถ้าสนใจสักคิ้วตาปากกับช่างพัดก็ทักมาได้ค่ะ หรือโทร 0654919699 ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ